ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยอากินจัญญายตนะบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ ในอากินจัญญายตนะนั้นมีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศร เป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีอากินจัญญายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยอากินจัญญายตนะบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แลเป็นอันกล่าวได้ว่าสัญญาสมาบัติมีประมาณเท่าใดอัญญาปฏิเวธคือการแทงตลอดอรหัตผลก็มีประมาณเท่านั้น ภิกขุทั้งหลายส่วนว่าอายตนะอีกสองประการกล่าวคือเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ และสัญญาเวทยิตนิโรธซึ่งอาศัยสัญญาสมาบัติเหล่านั้นนั้นเรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่ชายีภิกขุผู้ฉลาดในการเข้าสมาบัติฉลาดในการออกจากสมาบัติ จะพึงเข้าสมาบัติออกจากสมาบัติแล้วกล่าวว่าเป็นอะไรได้เองโดยชอบดังนี้